จำไว้นะ 6 นิสัยที่พาให้ชีวิตเราจน ถ้าเลิกได้ก็ให้เลิก ถ้าไม่เลิกอนาคตชีวิตลำบากแน่นอน 1. ทำตัวอวดรวย ติดหรูอยู่แพง ค่าแรงวันละ300 หาได้ร้อยชอบใช้เป็นพัน แบบนี้เรียกว่าใช้เงินเกินตัว และการใช้จ่ายแบบนี้แหละมันคงไม่พอใช้ถึงสิ้นเดือน เมื่อไม่มีเงินเหลือใช้ ก็ต้องลำบากหาหยิบยืมคนอื่นไปเรื่อยๆ และการที่จะกินหรูอยู่แพง มันก็ทำได้ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเรามีเงินมากพอที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ใช้จ่ายจนไม่นึกถึงเงินในกระเป๋า ถ้าเป็นแบบนี้หาได้เท่าไหร่ก็ไม่พอใช้แน่นอน ทำให้ตัวเองลำบากและทำให้คนรอบข้างลำบากไปด้วย 2. สะสมหนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อยากได้อะไรก็ผ่อน จนเงินไม่พอใช้ จำไว้เลยว่า จงกินอยู่เท่าที่มีดีกว่าเป็นหนี้เพื่อสร้างภาพ เพราะการที่เราจะซื้อของอะไรสักอย่างนั้น มันก็ซื้อได้ แต่ต้องคำนึงถึงความจำเป็นซะก่อน ไม่ใช่อยากได้อะไรก็ผ่อนเอาไปหมด ถ้าตอนซื้อคิดน้อยไป ตอนจ่ายมันจะทำให้คุณไม่ไหว รายจ่ายมันจะมาพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นก่อนจะซื้ออะไรต้องคิดให้มากๆ อย่าเอาแต่ความต้องการเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลัก 3. ได้เงินเพิ่มก็สร้างหนี้เพิ่ม หาภาระให้ตัวเองเพิ่มอยู่เรื่อยๆ แบบประเภทที่ว่าพอมีเงินขึ้นมาหน่อย ก็อยากเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ อยากมีกระเป๋าใหม่ อยากได้เสื้อผ้าใหม่ๆ อยากให้คนอื่นรู้ว่ามีเงิน อยากให้คนอื่นมองว่าเรารวย ซึ่งการกระทำแบบนี้แหละ มันจะทำให้คุณไม่มีเงินเหลือเก็บ และก็อย่าว่าแต่เงินเก็บเลย จะพอใช้ถึงสิ้นเดือนหรือเปล่าก็ไม่รู้ 4. เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าข้าไม่ยอม ใจใหญ่ใจถึง ไม่คำนึงถึงเงินในกระเป๋า พอมีคนชมเข้าหน่อยก็จ่ายให้เขาไปหมด อยากให้คนอื่นมองว่าตัวเองรวย หวงภาพลักษณ์ของตัวเอง จนลืมนึกถึงเงินที่มี และสุดท้ายก็ต้องลำบาก ไม่มีเงินเหลือใช้ เพราะความใจใหญ่ของตัวเองนั่นแหละ 5. ชอบคิดว่ายังไม่ต้องรีบออมก็ได้ และการที่เราทำงานหาเงินในแต่ละเดือน มันก็เลยทำให้เราละเลยการออมเงิน คิดว่ายังมีเงินใช้อยู่ ยังมีเงินเดือนอยู่ ก็เลยไม่ต้องรีบออมก็ได้ และหารู้หรือไม่ว่านั่นแหละคือสิ่งที่ผิดพลาดมาก ไม่นานเราก็ต้องแก่ เมื่อถึงเวลานั้น เราก็อาจจะไม่มีแรงทำงานหาเงินแล้วก็ได้ 6. ใช้เงินแบบขาดสติ ไม่สนใจอนาคต ส่วนมากแล้ว คนเราก็มักจะสนใจแต่ความสุขของวันนี้ แค่วันนี้กินอิ่ม ปาร์ตี้สนุก เที่ยวสนุก ใช้เงินให้เต็มที่ จนลืมนึกถึงอนาคต และอนาคตมันก็ไม่มีความแน่นอนอะไรเลย แม้เราจะมีงานทำได้ เราก็ตกงานได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินก็เก็บไว้บ้าง เวลาไม่มีจะหันหน้าไปพึ่งพาใคร มันก็จะลำบาก